เบิ่งชีวิตควาย เบิ่งการเลี้ยงดูของดงทองฟาร์มจ้า อันนี้เขาเป็นแม่ลูกอ่อน แม่น้ำว้ากับน้ำว้าเนี่ย เขาก็เอาผักบุ้งที่แบ่งไว้เมื่อคืนนี่ให้เบิดทุกตัวเลยจ้า ให้จนอิ่มจนกินเหลือพุ้นละ เขาแบ่งไว้เป็นบางส่วนให้แม่งามใจกับน้ำว้าครึ่งหนึ่ง แต่ว่าทางนี้เป็นแม่งามตา ท้อง 9 สิ 10 เดือนนี้แล้วจ้าเนี่ย ท้องใหญ่แล้ว เฮาก็ให้เฟียง ให้ฟาง แต่ว่าความรู้สึกของเขานั่น เขาสิงตาน้อยเบิ่งทางนี้เด้ เฮาเอามาให้เขาก็งออยากได้แล้ว เฮาบ่ให้เขาก็สิงตาน้อยเบิ่งแบบน้อยใจ เขาได้กินเฟียง เพราะว่าเฮาลดอาหารเขา เพราะว่าท้องใหญ่แล้วเนาะจ้า ใกล้คลอดแล้วก็พยายามลดลงแหน่ เพราะว่าย่านคลอดยากนะจ้า ถ้าตามฟังอาจารย์สันดาฟาร์มเพิ่นบอกเนาะจ้าว่า 9 เดือน 10 เดือน 8-9 เดือนนี่เริ่มงด พยายามงด อย่าให้นั่นเกิน อ้วนเกิน ย่านคลอดยากจ้า เฮาก็เลย ตัวใดท้องแก่เฮาก็บ่ให้ แต่ว่ายามแลงก็มาให้คือเก่า แต่ว่าตอนนี้หั่นให้แม่ลูกอ่อนเนี่ย ให้แม่ลูกอ่อน ให้น้ำว้ากับแม่งามใจ เขาก็จะได้กินผักบุ้ง แต่ว่าตัวอื่นเขาก็เอาฟางใส่ ฟางใส่ให้เบิดล่ะ ตัวอื่นอิ่มแล้ว นอนแล้ว เคี้ยวเอี้ยงแล้ว ตัวนี้อยู่ไกลเนี่ย เหลียวเบิ่งแล้วฮู้จักความรู้สึกเขาเลย ตาเขาเหลียวเบิ่งสิงตามาทางผักบุ้ง แต่ว่าปากหักกัดกินเฟียง แต่ว่าตาหักสิงมาทางนี้ เหลียวเบิ่งเฮา คันเว้าได้ก็สิว่าคือให้แต่ตัวนั้นแท้ ตัวนี้คือบ่ให้ แบบน้อยใจแหมจ้า เอาอีหล่าแหม มันต้องเห็นแม่เว้ากับกล้องแม่น อยากมาเข้ากล้องโลด อย่าไปเลียหมวกแม่ คือว่าถ่ายให้เบิ่งว่าความรู้สึกควายน่ะ เขามีความรู้สึก แล้วเขาน้อยใจเนี่ย งามใจเนี่ย เที่ยวหัน งามตาเนี่ย เที่ยวหันมาเบิ่งตา เหลียวเบิ่งเฮาน้อยใจ แล้วก็เหลียวเบิ่งไปทางกองผักบุ้งของงามใจ แล้วก็น้อยใจ แล้วก็กินเฟียง แต่ว่าทางนี้ได้กินผักบุ้ง แต่ว่าเฮาก็ต้องใจแข็งจ้า เว้าง่ายๆ ใจแข็ง เพราะว่าเขาท้องแก่สิคลอด ความห่วงของเฮา เฮาย่านเขาคลอดยาก เฮาก็ต้องใจแข็งให้เขากินฟางยามมื้อเว็นน่ะ ยามแลงค่อยเอาหญ้ามาให้ ควายน่ะ เขามีชีวิตจิตใจทุกอย่าง ถ้าอยู่คลุกคลีเขาแล้ว สิเข้าใจ สิเข้าใจวงจรชีวิตเขาจ้า คอกถัดไปนั่นแม่พูนทรัพย์ นับตัง ก้านกล้วย เป็นครอบครัวของเขา เขาก็จะฮักกัน ไปไสมาไสเขาก็จะปกป้องลูกเขา อันแม่บ่อยู่ก็งอหาแม่นับตังค์น่ะ งอหาแม่แบบว่าบ่มีโตปกป้องเจ้าของ อีหล่าเบิดเบิ่งพ่อ เอาเคียงตัดหญ้าขึ้นรถ พ่อสิไปหาหญ้า มื้อแลงอีหล่าค่อยกินหญ้างามตา พ่อสิไปหาหญ้ามาอีหล่ากิน ควายน่ะมีชีวิตจิตใจ คิดเป็น ปากบ่เป็นซื่อๆ คิดเป็น บ่งบอกออกจากทางสายตา ออกการกระทำ นี่ก็ฮู้ว่าเขาน้อยใจ ว่าเขาได้กินฟาง ว่าแม่ลูกอ่อนได้กิน แม่ลูกอ่อนได้กินผักบุ้ง แล้วอาหารเฮาก็เอามาให้เฉพาะแม่ลูกอ่อน อาหารยังสอบหนึ่งนี่คือให้แม่ลูกอ่อน แม่งามใจกับน้ำว้ากิน เขาก็งอกินเบิดกิน แต่เขาบ่ได้กิน เขาก็สิคิดว่าฮักพิงอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ต้องใจแข็ง เพราะว่าเขาท้องแก่ เขาสิคลอด เฮาก็ย้านเขาคลอดยาก นี่แม่ลูกอ่อน เฮาก็ย้านบ่มีน้ำนม เฮาก็ให้กินอิ่มแน่ ดีแน่ อาหารเฮาก็ซื้อมาให้กิน เพราะว่าต้องการให้เขามีน้ำนม ให้น้ำว้าสิได้กินน้ำนมเต็มที่ น้ำว้านี่กินเก่ง กินนมหลาย แม่งามใจน้ำนมดี กินแต่ละเทื่อฟองเต็มปากของน้ำว้าเลย แล้วน้ำว้ากินเก่ง เป็นควายกินเก่ง โตเร็ว 3 เดือนแล้ว 3 เดือนวันที่ 19 ที่ผ่านมา โตเร็วใหญ่ไวน้ำว้า มีความสุข ร่าเริง นี่คือชีวิตน้ำว้า พ่อสิไปเกี่ยวหญ้า พ่อมาหาอีหล่าก่อนต้นนั่น
เพิ่มพลังลูก เพิ่มพลัง
พ่อสิมาเพิ่มพลังนำอีหล่าต้น
เพิ่มพลังลูก ไม่เพิ่มพลังนะ
ขาอู
มาเพิ่มพลังลูก เดี๋ยว
พ่อเพิ่นสิไปเกี่ยวหญ้าก็มาหาลูก
เพิ่มพลังลูก เพิ่มพลังลูก
หอมแก้มลูกก่อนค่อยไปจ้ะ เฟียกันก่อนค่อยไปจ้ะ
เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง
นี่ละยาแก้เมื่อยของพ่อเขา พ่อเขาไปเกี่ยวหญ้า มาหอมลูกก่อนไป
เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง
ฮักลูก <laughs> ฮักลูกน้ำว้า
เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง
พ่อจะออกไปตัดหญ้า เกี่ยวหญ้าข้างนอก มาให้ลูกเต้ากิน
เพิ่มพลังทางนี้ดิ
น้ำว้าก็ออซอเก่งเก่ง ฮู้จักความนำคนหลาย ออซอ ออซออ้อน บ่ให้เฮาฮัก เฮาก็อดบ่ได้ดอก ออซอเก่งหลาย อ้อนเก่งหลาย
สิม่วนไปหยังโลดเนี่ย
นี่คือชีวิตน้ำว้า นี่คือชีวิตดงทองฟาร์ม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะจ้ะ บางทีเฮาก็ต้องใจแข็งแน่ โตอันท้องปุ้งแล้วก็หนอยากกินนำเขา หากใจแข็งไว้ ก็บอกว่าให้
นี่ล่ะคือเลี้ย จะว่าเลี้ยแห่งตัวตัวเดียวเนาะ
คลอด ให้คลอดก่อน สิเอามาให้กินอิ่มๆ ซุมื้อนั่นล่ะ แต่ทุกมื้อนี้ก็กินอิ่มซุมื้อล่ะ ขี้โผเป๊บ ขี้โผเป้ง ชีวิตน้ำว้าน้อย ชีวิตคนเลี้ยงควาย ระบบการเลี้ยงดูของดงทองฟาร์ม น้ำเขาก็จะมีน้ำสะอาดให้กินตลอด โอ้ย เมื่อคืนนี่ไปเปิดยูทูบเบิ่งข่าว พ้อข่าวควายนั่นไปกินน้ำในสาบ่สะอาดแล้วตาย โอ้ย ตาน่าสงสาร น่าหลูโตนหลาย เบิ่งแล้วก็น่าสงสารเนาะจ้า เขาเกิดมาเขาก็เลือกบ่ได้ EP นี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังใจน้องน้ำว้าเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ